الحمد لله
ต้องทักกูถือเองฮะกูถือเอง
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك
ไหวนะ ไอ้เต๋าอย่าสั่น อย่า สั่น อยากที่นั่งอะ ฮะ
وخلق كل شيء فقدره تقديرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
อย่าสั่น
وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد
ไหวนะ
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
ดีละ
صدق الله العظيم. นักเรียนผู้มีความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายครับเรายังอยู่ในศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เที่ยงตรงที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
แค่สองคำขึ้นดิ
ผ่านมายังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มาประกาศให้กับเรานั้นได้ปฏิบัติเป็นหลักการให้เราได้ทำตาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้เรามีความยำเกรงต่อพระองค์โดยการปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้แล้วออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงสั่งห้าม นักเรียนที่รักทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นภารกิจหลักของเราในการที่เรามายืนอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ที่อัลลอฮ์สร้างเรามาก็คือการที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เป็นบุคคลที่เป็นคนดีเป็นบุคคลที่อยู่ในศาสนาและลักษณะที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดว่าคนคนนั้นเป็นคนดี เพื่อที่ผลตอบแทนที่เราจะได้รับก็คือสวงสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับผู้ที่เป็นคุณลักษณะที่เรียกได้ว่าเป็นคนดีในทัศนะของอัลอิสลาม อัลลอฮ์ทรงตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะห์ที่35ที่ครูยกตอนต้นเมื่อกี้ มีใครบ้างครับที่เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะที่ตรงตามสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดว่าเขาคนนั้นเป็นคนดี อัลลอฮฺบอกว่าอย่างไรอินนัลมุสลิมีนะวัลมุสลิมัต อัลลอฮฺตะอาลาบอกแท้จริงบรรดามุสลิมที่เป็นผู้ชายและก็ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยู่ในศาสนาอิสลามนี่คือข้อแรก วัลมุมินีนะวัลมุมินัตหรือจะเป็นผู้ที่ศรัทธาเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เขาอยู่ในกะลิมอชะฮาดะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ เขาจะมีสภาพเป็นมุสลิม และเมื่อเขามีกะลิมอชะฮาดะห์ด้วยและก็ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้ามด้วย เขาจะยกระดับตัวของเขาจากการเป็นมุสลิมขึ้นไปเป็นมุมิน อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ามุสลิมที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือมุมินที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั้นวัลกอนิตีนะวัลกอนิตาต ผู้ที่ เป็นผู้ที่มีความภักดีนะผู้ที่มีความภักดีต่ออัลลอฮ์ทั้งที่เป็นผู้ชายและก็ผู้หญิงวัสซอดิกีนะวัสซอดิกอต ผู้ที่ เขานั้นเป็นคนพูดความจริง เป็นคนที่มีสัจจะไม่โกหกตลบตะแลงพูดแต่ความจริงทั้งที่เป็นผู้ชายและก็เป็นผู้หญิงวัสซอบิรีนะวัสซอบิรอตคนที่เขามีความอดทนเป็นผู้ที่มีความอดทนทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง วัลคอชิอีนะวัลคอชิอาต ผู้ที่เขาถ่อมตนเป็นผู้ที่มีความถ่อมตนทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงวัลมุตะซัดดิกีนะวัลมุตะซัดดิกอต นะ และผู้ที่เขานั้นเป็นผู้ที่ทำการซอดะกอฮ์ทำการบริจาคทานทั้งที่เป็นผู้ชายและก็ผู้หญิง ถึงไหนแล้ววัสซออิมีนะวัสซออิมะและคนที่เขาถือศีลอด เป็นผู้ที่ทำการถือศีลอดทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงวัลฮาฟิซีนะฟุรูญะฮุมวัลฮาฟิฎอต และคนที่เขารักษาอวัยวะเพศของเขาไม่ให้ไปอยู่นอกลู่นอกทางกับคนที่เป็นคนที่ฮารามสำหรับเขา ไม่ไปมีเพศสัมพันธ์มั่วซั่ว ไม่ไปยุ่งกับเรื่องเพศอย่างไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามทั้งที่เป็นผู้ชายและก็เป็นผู้หญิง วัซซากิรีนัลลอฮะกะซีรอวัซซากิรอและคนที่เขาระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งเป็นผู้ชายและผู้หญิง เพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติของผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานนักเรียนเริ่มจากเป็นมุสลิมเป็นมุมินเป็นคนที่มีความภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นคนที่พูดจริงมีสัจจะเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่อะไรสำรวมถ่อมตนเป็นคนที่บริจาคทานเป็นคนที่ ทำการถือศีลอดเป็นคนที่ระวังอวัยวะเพศของตัวเองไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำซินา และเป็นผู้ที่ระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่เป็นผู้ชายและผู้หญิง นักเรียนครับตรงนี้สำคัญอย่างยิ่ง อิสลาม ให้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นผู้ที่ทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้อิสลามไม่มีการแยกเพศ อิสลามจะมีการแยกเพศเฉพาะในเรื่องของการปกครองนักเรียนลองสังเกต เช่นการขึ้นมาเป็นผู้นำ การปกครองการให้เกียรติหรือว่า ตำแหน่งเนี่ยที่ผู้ชายอาจจะอยู่เหนือกว่าผู้หญิงเพราะต้องใช้ผู้ที่มีความเข้มแข็งและผู้ที่มีความกล้าตัดสินใจในบางกรณี แต่ถ้าเรื่องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถจะเป็นคนรักของอัลลอฮ์ได้ทั้งนั้นถ้าหากเขาคนนั้นได้กระทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ อย่างคุณลักษณะที่ครูบอกมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานเนี่ยเมื่อกี้ที่ครูนำเสนอเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอย่างไรครับ อาอัดดัลลอฮุละฮุมมัฆฟิเราะตันวะอัจรันอะซีมา อัลลอฮ์บอกไว้สั้นๆอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ตะอาลาจะเตรียมการอภัยโทษไว้ให้กับเขา และก็ผลบุญการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้กับเขา นักเรียนครับแค่สองอย่างเองการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และผลบุญอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์เป็นสาเหตุให้เราได้เข้าสวรรค์แล้ว ถ้าเราได้สิ่งนั้นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นนักเรียนครับเราต้องกระทำตัวให้เป็นบุคลิกดังที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ สิ่งที่เราจะทำได้ง่ายที่สุดเลยก็คือข้อสุดท้าย การระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราบวชเราละหมาดโอเคเราเป็นมุสลิมเราอยู่ในหนทางที่ถูกต้องสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันก็คือการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่าซาบะกอน มุฟัรริดูนะ ท่านนบีบอกว่าคนที่เป็นอัลมุฟัรริดูนเนี่ยได้นำหน้าไปแล้ว ได้นำหน้าคนอื่นในเรื่องของการกระทำความดีไปแล้ว ก็ดูเหล่าซอฮาบะห์ที่นั่งฟังท่านรอซูลพูดกล่าวขึ้นมาพร้อมกันว่า ว่ามันมุฟัรริดูนยารอซูลุลลอฮ์ ใครคือพวกกลุ่มมุฟัรริดูนท่านรอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ยก็ละท่านรอซูลกล่าวว่าอัลซากิรูนัลลอฮะกะซีรอวัลซากิรอต รายงานโดยท่านมุสลิมก็คือคนบรรดาผู้ชายและผู้หญิงที่เขาทำการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราละหมาดเหมือนกัน เราถือศีลอดทุกคนถือศีลอดเหมือนกันเราเป็นคนดีเรามีสัจจะ สิ่งที่เราสามารถที่จะเพิ่มความดีของเราให้ตัวของเราได้แข่งขันกันทำความดีและมีความดีเพิ่มพูนขึ้นไปอีกคือการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาง่ายๆครับแค่เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์กล่าวอยู่บ่อยๆสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนความดีให้กับเรา หะดีษของท่านนบีก็มีกูจำได้ไม่ค่อยหมดเท่าไหร่แต่ว่าพอจะจำเนื้อหาได้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขาเอามาร้องเป็นอาชีพกัน กาลิมาตานคอฟีฟะตาน อะลาลิซานซะกีละตานฟิลมีซาน ท่านรอซูลบอกสองคำที่มันเบากับลิ้น แต่มันหนักบนตาชั่ง คืออะไรครับ คนร้องอาชีพน่าจะรู้ดี ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอะซีม นี่เป็นหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นเราจงตั้งใจเป็นหนึ่งจากคนดีให้ได้นั่นเอง การเป็นคนดีคือสิ่งที่สำคัญที่สุด สุดท้าย เมื่อเรา ระลึกถึงอัลลอฮ์มากๆแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าเวลาที่เรานึกถึงอัลลอฮ์ควรแก่การที่เราจะนึกถึงอัลลอฮ์ให้มากที่สุดคือเวลาไหน และก็ขอดุอาท่านนบีบอกถึงเวลาที่เราจะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เวลาที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาในหลายๆเวลาหนึ่งในระยะเวลานั้นคือเวลาที่เราสุญูดในละหมาดเรียน พอเราสุญูดลงไปอัลลอฮฺอักบัรลงไปสุญูดในละกาซุบฮานร็อบบิยลอาลาซุบฮานร็อบบิยลอาหรือว่าใครจะกล่าวซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกะอัลลอฮุมมัฆฟิรลีก็ได้ถ้ากล่าวซุบฮานร็อบบิยลอาลากล่าวกี่ครั้ง3ครั้งถ้ากล่าวซุบฮานะกัลลอฮุมมะร็อบบะนาวะบิฮัมดิกะอัลลอฮุมมัฆฟิรลีก็ครั้งเดียวก็ได้ เราสุญูดลงไปเนี่ย นะ หลังจากกล่าวซุบฮานร็อบบิยลอาลาเสร็จแล้ว ก็มีดุอารายงานจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหลายดุอามากแต่กูจะยกมาหนึ่งดุอาอันนบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกานะยะกูลูฟีสุญูดิฮิ ท่านรอซูลปรากฏว่าท่านรอซูลเนี่ย ได้ขอดุอาในสุญูดของท่านรอซูลว่า อัลลอฮุมมัฆฟิรลีดัมบีกุลละฮูดิกอฮูวะจิลละฮูกูแลเคยสอนเนี่ยน่าจะเคยแล้วนึกว่าเอาวะละฮู นะ ได้ขอดุอาท่านรอซูลได้ขอดุอาว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรลีดัมบีกุลละฮูโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์นั้นได้ทรงอภัยโทษให้กับบาปของฉันทั้งหมดเลย ขอทั้งหมดเลยขออัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้ด้วยเลย กุลละฮูดิกะฮูวะจิลละฮู ทั้งที่มันเป็นบาปเล็กบาปของฉันทั้งหมดทั้งที่เป็นบาปเล็กแล้วก็บาปใหญ่ จะเป็นบาปนิดๆหรือบาปใหญ่โต วะเอาวะละฮูวะอาคิเราะฮูจะเป็นบาปครั้งแรกหรือเป็นบาปครั้งสุดท้าย วะอาลานียะตะฮูวะซิรฮูจะเป็นบาปที่เกิดขึ้นทั้งในที่ลับหรือที่เปิดเผยขอพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้อภัยโทษให้กับฉันด้วย นักเรียนจะสังเกตว่าดุอาส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดเลยส่วนใหญ่ดุอาเนี่ยเป็นการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นถ้าคนเราระลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์อภัยโทษให้และสวรรค์จะไปอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนทุกคนเอาไว้ครับเป็นคนดีละหมาดถือศีลอดจ่ายซะกาตอยู่ในร่องรอยแล้วก็หมั่นระลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา